งอกศูนย์ข้าวชุมชนเด้งรับงบกรมการข้าว หนึ่งจุดห้า หมื่นล้าน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนาวันนี้ วันพุธที่สองพฤศจิกายนกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับพบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าเงินช่วยเหลือชาวนา หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท ผ่านกรมการข้าวมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับแต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ เอาละครับมารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ อัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนา หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านกรมการข้าวจารึกเสนอซื้อเครื่องจักรตามออเดอร์อัปเดตตัวเลขศูนย์ข้าวชุมชนน้องใหม่เพิ่มขึ้น สามพัน ศูนย์ ไม่ใช่จะให้ศูนย์ละ สาม ล้านปรับลดตามความเหมาะสมพร้อมเปิดทางแปลงใหญ่ วิสาหกิจกลุ่มข้าวอินทรีย์ร่วมใช้งบสร้างความเข้มแข็ง นายจารึกกมลอินทร์ประธานคณะกรรมการ ศูนย์ข้าวชุมชนระดับประเทศเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจ ถึงโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีเป้าหมายในการสนับสนุนงบประมาณ ไปยังศูนย์ข้าวชุมชนจำนวน ห้าพัน ศูนย์ทั่วประเทศ ที่กรมการข้าวได้รับงบ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทมาแล้ว ทางคณะกรรมการกำลังทำโครงการเสนอกรมการข้าว การใช้งบประมาณเป็นภาพรวม โดยจะมีการพิจารณาให้แต่ละศูนย์ข้าวจะต้องพิจารณาศักยภาพของแต่ละศูนย์เป็นอย่างไรหากศูนย์ไหน ที่มีเกรดระดับไหนจะพิจารณาไม่ใช่คิดตามความคิดเราว่าจะให้เท่านั้นเท่านี้ โดยจะให้แต่ละจังหวัดที่มีเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่ว่าจะให้ศูนย์ละสามล้านทั้งหมดแต่จะปรับลดลงตามความเหมาะสม นายจารึกกล่าวว่าตอนนี้มองว่าสิ่งที่เคยเสนอไปนั้นเราไม่ได้มองศูนย์ข้าวชุมชนอาจเป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ด้านข้าวและกลุ่มเกษตรกรข้าวอินทรีย์และวิสาหกิจที่ทำเรื่องข้าวสามารถร่วมใช้งบประมาณก้อนนี้ด้วย จะช่วยสามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นระบบ ก็จะมองต่างจากกรมการข้าว ที่จะให้เฉพาะแค่ศูนย์ข้าวชุมชน ซึ่งอยู่ในสังกัดเท่านั้น เช่นเดียวกันถ้าศูนย์ข้าวชุมชนไหน ศักยภาพไม่ดีก็ไม่ให้ไม่ใช่จะให้ทั้งหมด ประเมินมีศูนย์ที่จะควรปรับปรุงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าศักยภาพ ปัจจุบันศูนย์ข้าวชุมชนโดยประมาณน่าจะมีอยู่ สามพัน ศูนย์เพิ่มขึ้นซึ่งการใช้งบโดยประมาณแต่เราพิจารณาร่วมกันโดยในจังหวัดให้เจ้าหน้าที่เป็นคนคัด พอจะรับงบประมาณจริงเจ้าหน้าที่จะต้องร่วมกับประธานจังหวัดนั้นๆเป็นคนพิจารณาว่าศูนย์ไหนจะให้เครื่องมือประเภทไหนซึ่งรอบนี้ไม่อยากให้คณะกรรมการส่วนกลางเป็นคนคิดเอง เสร็จแล้วประธานจังหวัดก็ต้องร่วมพิจารณาด้วย ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารงบ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทผ่านศูนย์ข้าวชุมชนที่กระผมนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันและถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ